ข้าได้กลับเข้ามาในถ้ำนะคนทั้งบ้านเนี่ยอยากให้ลุงเข้ามาตัดเหล็กไหลอีกครั้งหนึ่งครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายแล้ว เข้ามาตัดเหล็กไหลนะ ถือไว้ให้ลุงหน่อย ลูกมาด้วยความบริสุทธิ์ใจในคืนนี้ ลูกมาตัดเหล็กไหลเพื่อไปให้ผู้คนได้บูชากันไม่ได้นำเหล็กไหลไปใช้ในทางที่ผิดได้โปรดชี้ทางให้ลูกด้วยเถอะ ลงมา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  ลงมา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  ทักทายทุกคนกันด้วยนะ ในคืนนี้เนี่ยข้าได้กลับเข้ามาในถ้ำนะ เป็นถ้ำ ที่ข้าเนี่ย เคยเข้ามาตัดเหล็กไหลนะ น่าจะผ่านมาเกือบเกือบเดือนแล้วนะ เออถ้าคนทั้งบ้านเนี่ยอยากให้ลุง เข้ามาตัดเหล็กไหลอีกครั้งหนึ่ง อืมได้เลย ในคืนนี้ลุงจะเข้ามาตัดเหล็กไหลอีกสักครั้งหนึ่ง ต้องบอกว่า ครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายแล้ว ที่ลุงเนี่ย เข้ามาตัดเหล็กไหลนะ อ่าลุงแก่แล้ว ในการที่ลุงเนี่ย เขามาตัดเหล็กไหลแต่ละครั้งนะ ร่างกายลุง ไม่ค่อยจะดีนะ กลับไปก็ไม่ค่อยสบาย ปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัวนะ เออเพราะว่าการตัดเหล็กไหลแต่ละครั้งเนี่ย มันต้องใช้บารมี และจิตที่สูงมากนะ เออเหล็กไหลเนี่ย ไม่ใช่ว่าใคร ก็จะตัดได้ง่ายๆนะ ต้องเป็นคนที่มีบุญญาบารมีมากนะ เออในคืนนี้เนี่ย ข้าก็ไม่รับประกันนะ ว่าข้าเนี่ยจะตัดเหล็กไหลได้หรือเปล่า เออแต่ยังไง ข้าก็จะทำให้ดีที่สุด ข้าไม่ได้เข้ามาคนเดียว มีเจ้าเปียกเนี่ย มากับข้าอีกเช่นเคยนะ
สวัสดีครับ
อืมเจ้าเปียก
ครับ
เอ็งพร้อมหรือเปล่า
พร้อมครับ
คืนนี้เนี่ย ลุงจะพาเอ็งมาตัดเหล็กไหลนะ
เหล็กไหลเหรอครับ
ใช่แล้ว ก็เป็นครั้งสุดท้ายแล้วที่เราจะเข้ามาตัดกันนะ เออเหล็กไหลที่ลุงให้เอ็งไว้น่ะ เก็บไว้ให้ดีนะ เออเพราะไม่รู้ว่า ในคืนนี้เนี่ย ลุงจะตัด เหล็กไหลได้หรือเปล่า เอออย่างที่บอกนะ ร่างกายลุงก็ไม่ค่อยจะดี ก็ไม่เป็นไร ในเมื่อทางบ้านขอมา อยากจะได้เหล็กไหลเอาไว้ไปบูชา ลุงก็จะเข้ามาตัดให้นะ บางคนก็ได้ บางคนก็ยังไม่ได้นะ ใครที่ยังไม่ได้ ต้องรีบนะ เพราะว่าใครที่ทักเข้ามาบูชาก่อน ลุงก็จะให้คนนั้นก่อนนะ เออ ก่อนจะเข้าทุกครั้งเนี่ย เราต้องทำพิธีขอก่อนนะ ก่อนจะเข้าในถ้ำนะ อืม เจ้าเปียก เออ เอ็งเอาถูกมาให้ลุงหน่อย เออ เอาไฟแช็กมาให้ลุงด้วย ในยามลุงนะ อืม <coughs> เออ อากาศก็ไม่ค่อยจะดี ฝนก็ตกทุกวันเลย เออ เอาไฟแช็กลุงมา เอ็งถือกล่องให้ลุงหน่อย สมาธิให้ดีนะเจ้าเปียก
ครับ
ตั้งจิตตั้งมั่นให้ดี เออ เจ้าเปียก
ครับ
อืม เจ้าซังเนี่ย มันยังไม่ดีขึ้นเลยนะ
ใช่ครับ
เออ เมื่อไรมันจะหายป่วยนะ ยาที่ข้าให้เนี่ย กินไปหลายหมอแล้ว
มันโดนของหรือเปล่าอาจารย์
อืม ข้าก็ไม่รู้ เออ ตั้งแต่มันโดนไอ้มือไฟทำร้ายมาเนี่ย ร่างกายมันก็ไม่ปกตินะ เออ ไม่เป็นไร ค่อยๆรักษาไป เดี๋ยวก็ดีขึ้นเองนะ ค่อยๆเดินนะ
ครับ
อืม อืม คืนนี้เนี่ย ลมนิ่งมากเลยนะเจ้าเปียก
ใช่ครับ
ไม่มีลมเลย อืม ค่อยๆเดินนะ เจ้าเปียก
ครับ
เอ็งเห็นลูกตุ๊กแกหรือเปล่า
ไปครับ
นี่ไง
อ๋อเจอแล้ว
ตัวยังเล็กอยู่เลยนะ เออ ตัวเล็กมากนะ นี่ เข้าไปกันดีกว่า โอ้ ฝนเพิ่งจะตกมานะ นั่นไม่ทำเนี่ย ค่อนข้างที่จะชื้นมากนะเจ้าเปียก
ใช่ครับ
อืม เออเอ็งเข้ามานะเจ้าเปียก ค่อยๆเข้ามา อืม ด้านในถ้ำแห่งนี้เนี่ย ต้องบอกว่า ขี้เหล็กไหลเยอะมากนะ นั่นไงดำๆนะ นั่นคือขี้เหล็กไหลนะ ตรงนี้ก็ยังมีนะ อืม เอ็งพร้อมหรือยังเจ้าเปียก
เปียกพร้อมแล้วครับ
อ่า ถือกล่องให้ลุงหน่อย
ครับ ทำไมมันเปียกจังครับลุง
อืมฝนมันเพิ่งจะตกไปนะ
อืม
เจ้าเปียก
ครับ
เอ็งดูไม่ล่าเริงเลย เอ็งไม่สบายหรือเปล่า
เปียกดูปวดปวดนิดหน่อยครับตอนขึ้นมาเหมือนมีอาการไม่สบายครับ
อืม
ขึ้นมาถึงนี่เหมือน อาการเวียนหัวยังไงไม่รู้ครับ
เอ็งไหวหรือเปล่า
เรียกไหวครับ
ถ้าไม่ไหวก็บอกลุงนะ
ครับ
เดี๋ยวลุงจะกลับนะ ถ้าเอ็งไม่ไหวนะ
เรียกไหวครับ
อืม อืม ต้องบอกทุกคนว่า บรรดาอาจารย์ทั้งหลายนะ ไม่ว่าจะเป็นหมอผี หรือใครต่อใครที่มาทำพิธี ที่อยากจะได้เหล็กไหลไปครอบครอง อืมอย่างที่ลุงบอกไป บางก็ได้ บางก็ไม่ได้นะ
ใช่ครับ
อืมเพราะว่าเหล็กไหลเนี่ย มันไม่ใช่ว่าใครเนี่ย จะได้ครอบครองไปง่ายๆนะ
ใช่ครับ
อืมนี่คือขี้เหล็กไหลนะ นี่เลย ยาวลงมาเป็นเส้นเลยนะ อืมเจ้าเปียก
ครับ
พร้อมหรือยัง
พร้อมครับ
ถือกล่องให้ลุงหน่อย
ครับ
อืม ลุงจำได้ว่า เมื่อครั้งที่แล้วนะ เหล็กไหลนะย้อยลงมาจากด้านบนนะ
ใช่ครับ
อืม เจ้าเปียก
ครับ
เอาธูปเทียน และสายสิญจน์ของลุงออกมา
ถูก
อืมเจ้าเปียก
ครับ
เอ็งถือไว้นะ
ครับ นี่ครับลุง
อืมเอ็งถือไว้ก่อนนะ
ครับ
เจ้าเปียก
ครับ
เอาขันใบเล็กของลุงออกมาหน่อย
นี่ครับลุง
อืม เอ็งถือสายสิญจน์นี้ไว้หน่อยนะ
ครับ
ถือไว้ให้ลุงหน่อย
ครับ
อืม ห้ามทำหล่นนะ
ครับ
อืม เจ้าเปียก
ครับ
เอาสายสิญจน์ลุงมา
ครับ
อืม อืม เดี๋ยวเราจะเริ่มพิธีกันแล้ว ลูกมาด้วยความบริสุทธิ์ใจ อืม ในคืนนี้ ลูกมาตัดเหล็กไหล เพื่อไปให้ผู้คนได้บูชากัน อืม ไม่ได้นำเหล็กไหลไปใช้ในทางที่ผิด อืม ได้โปรด ชี้ทางให้ลูกด้วยเถอะ อืม อืม เอามีดของลุงมาด้วย
เอาน้ำผึ้งได้ไหมครับ
อืม เอาน้ำผึ้งมาให้ลุงด้วย
นี่ครับ
อืม อืม ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวลุงจะเริ่มทำพิธีแล้วนะ
ครับ
อืม เอ็งระวังตัวให้ดี
ครับ
ตั้งจิตตั้งมั่นให้ดีนะเจ้าเปียก
ครับ
อืม เปียก
ครับ
เดี๋ยวลุงจะเริ่มทำพิธีแล้ว
ครับ
อืม ลงมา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  ลงลงมาให้ลูกเห็นด้วยเถิด ลงมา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  ลงมาลงมา ลงมาลงมาลงมา ลงมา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  ลงมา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  อ๋อ อืมลงมาลงมาลงมา ลงมาลงมาลงมา เจ้าเปียก
ครับ
ลุงได้มาแล้ว
ได้แล้วเหรอครับ
อืม เดี๋ยวลุงจะลงไปแล้ว
ครับ เย้ตอนได้แล้ว
อืม ได้มาแล้ว
น้ำกดค้างไปเยอะมากเลยครับอาจารย์
อืมเจ้าเปียก
ครับ
เดี๋ยวเองม้วนสายสิญจน์ไปก่อนนะ
ครับ
อืม แล้ว เปียก
ครับ
มารับให้ลุงหน่อย
ครับ
อืม อืม เดี๋ยวเราจะออกไปกันแล้ว
ไปครับ
อืมได้เหล็กไหลมาแล้วนะ ถ้าใครอยากจะได้เหล็กไหลเอาไว้บูชา ก็ทักเข้ามานะ หรือทักไปทางน้องแดงได้นะ อืมครั้งนี้ เป็นครั้งสุดท้ายแล้ว ที่ข้าเนี่ย เข้ามาตัดเหล็กไหล อืมข้าจะไม่มาตัดเหล็กไหลแล้ว เพราะอย่างที่ข้าบอก เหล็กไหลเนี่ยกว่าข้าจะตัดได้แต่ละครั้งเนี่ย ต้องใช้บุญบารมีมากนะ เดี๋ยวเราออกไปกันได้แล้ว
ครับ
อืม